สวัสดีครับ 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 วันแรงงาน <coughs> วันนี้นั่งอยู่บ้าน เดี๋ยวก็ไปทำงานครับผม เฮียไม่เคยมีวันหยุดอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอขอสายรับสายแป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหล มาต่อครับผม ก็ <coughs> มีคนเอาโดรนมาขายนะ โอเค วันนี้ ไม่ได้ไปไหนเลย แต่เดี๋ยวจะไปทำงาน แต่คือว่านั่งตัด เอาหุ่นมานั่งเล่นนิดหน่อยนะครับผม รอสั่งอาหารไปให้พนักงานทานนะครับผมนะ เป็นกระสือเลยนี่ <laughs> มันหล่นนะฮะ อุ๊ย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  สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้วันหยุดของใครหลายๆคนไปเที่ยวไหนกันบ้าง หรือไป ทำอะไรกันบ้าง เฮียก็ทำงานไม่เคยมีวันหยุด ไม่เคยที่จะหยุดไปไหน เพราะว่าเฮียต้องรับผิดชอบหลายๆอย่าง แล้วก็ทำคลิปด้วย วันนี้จะต้องนั่งตัดคลิปเซต้ากันดั้มเวอร์คานะ เมื่อวานเนี้ย <coughs> ทำคลิปไปแล้ว นั่งเนี่ย เดี๋ยวดูพรุ่งนี้น่าจะลงให้แล้วล่ะ นะครับ ผมบอกเลยมา spoil ไว้นิดนึง คือแบบ ไปดูคลิปเอาแล้วกัน แต่เฮียพูดพูด spoil ไว้นิดนึงแล้วกันว่าแบบ โคตรชอบอ่ะ ชอบ ชอบว่ะ ชอบเลยอ่ะ <coughs> ชอบมาก แล้วก็ คือต้องพูดว่าไงอ่ะ คือถ้าเกิดใครไม่มีอ่ะไปซื้อกัน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครยังไม่มีหรือลังเลอ่ะ เสียงมันอาจจะแตกกับคนอื่นนะ แต่คือผมผมว่า ผมชอบนะ แล้วใครอยากจะกำลังตัดสินใจ ผมว่า พรุ่งนี้รอดูคลิปเอาละกันนะฮะ แล้วก็ <coughs> กำลังนั่งพิจารณาอันนี้อยู่เว้ยทุกคน กำลังจะเล่นอันนี้รูบิก มันมีสูตรหรือมันมีอะไรยังไงใครแบบบอกหน่อยนะ แต่คือเฮียก็ดูในจาก YouTube ไปละ เฮ้ยชอบเหมือนกันนะ คือเหมือนแบบเราฝึกคิด แต่คือว่าถ้าเกิดใครเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยมันผมว่ามันบางทีมันก็เดี๋ยวมันจะเครียดไป แต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอก มันเป็นแค่สูตร สูตรของมันว่ามันจะทำยังไง ผมว่าไปดูมาแล้วล่ะ มีบิด มีขึ้น มีขึ้นขึ้น แล้วก็บิด คือมันต้องเป็นสูตรว่าไล่จาก <coughs> ตรงกลางก่อน center แล้วมา เอ่อ มุมแล้วมา มุมแล้วก็ไล่ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามอะไรประมาณนี้ คือคือมันต้องจำอะไรประมาณนี้นะ ผมว่าทุกคนน่าจะ บางคนก็เล่นเซียนแล้วล่ะ แต่คือว่าผมไม่เคยคิดอยากจะเล่นเลย แต่คือพอว่าเฮ้ย ถ้าเกิดคิดคิดเป็นคือเล่นเป็นอะและเอามาคิดเปรียบปรับนะ ผมว่าแม่ง มันเป็นอะไรที่ คิดเจ๋ง เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างแม่งทำอะไรมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนไปมันก็เหมือนกันนะ วันนี้ใครประกอบตัวไหนอะไรยังไงบ้างโอ้โหเฮ้ย ไอไอไอเออกลับมาพูดถึงเซตาเฮียซื้อเก็บไว้หลายกล่องเลยนะใครไม่มีก็มาแบ่งได้คือไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดีมากแต่คือว่าเฮียซื้อไว้เยอะมากเยอะมากๆนะ ถ้าไม่พอนะแต่ก็มีคนมาขอซื้อเฮียอยู่ตลอดเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอนั่งตัดคลิปแล้วก็เดี๋ยวไปทำงานแล้วก็เออมีซื้อกันพาคุงใครซื้อกันพาคุงมาเล่นมั่งอันนั้นน่ะมันเป็นอีโคพาก็จริงนะแต่คือมันเป็นวัสดุที่แบบหนักกว่าเดิมอ่ะมันถูกตัดออเดอร์ไปเยอะแต่คือว่ามันเป็นวัสดุที่เหมือนกับไอของบันไดที่มันเป็นไดโนเสาร์อ่ะ อันนั้นน่ะมันเป็นพาโมที่เป็นกันพาเอ่อเอ่ออีโคพาก็จริงแต่คือมันเป็นวัสดุที่ดีกว่านั้นก็คือว่ามันย่อยสลายด้วยตัวมันเองเว้ยเออนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันละกันนะขอไปนั่งทำงานอีกสักแป๊บหนึ่ง รอสั่งข้าวแล้วก็เดี๋ยว ไปทำงานเจอกันที่ออฟฟิศแล้วกันนะครับผมไป อีกสักแป๊บหนึ่งใครไปเที่ยวไหนทักมาบอกด้วยนะฮะ เจอกัน ที่ออฟฟิศครับบ๊ายบาย
A few moments later.
อึ๊บมาถึงที่ทำงานแล้วครับมานั่งเล่นนิดๆหน่อยๆนี่ บอกได้เลยว่าจ้าไปเลยนะทุกคนนี่นี่นี่เดี๋ยวรอรีวิวอีกสักวันสองวันนะครับผม ก็ <coughs> อ้าวเอา ปัดโท นะ เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้เลยนะชอบชอบ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นเยี่ยงไรนะอ้าวใส่ตูดยังไงวะเนี่ย วันนี้ใครไปเที่ยวไหนอะไรยังไงบ้างครับวันหยุด วันหยุดวันหยุด อ๋อนี่วางไว้เฉยๆ หัว อะยังไงวะ โอเคเฮ้ยนี่นี่จะให้ดูวันนี้นะขอวางอันนี้ก่อน อึ๊บ ดูโลมดิ นี่ นี่ให้ทุกคนดูอันนี้ นี่ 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 สาวน้อย ผู้น่ารัก สาวน้อยผู้น่ารัก นุกแมทริกนะครับผมเท่มาก นะมันแปลนมันให้ให้คนมาสองคนเลยนะ นะแล้วก็ ให้รถมอไซค์มอไซค์แปลงเป็นม้าได้นะอันนี้ก็เท่ดีนะเนี่ยคู่สีของมันดีนะทุกคนเดี๋ยวรอดูรีวิวเฮียยังไม่ได้ติดดีคอดีคอมันแบบ โอ้โหเยอะมากนะเนี่ยเนี่ย สวยงาม สวยงามสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็เดี๋ยวรอ นะช่วงนี้ประกอบกันพาเยอะเลยนะครับผม นี่ ตัวหุ่นเนี่ยนี่ รายละเอียดดีเห็นไหม นะอันนี้มาป้ายยานิดๆหน่อยๆนะให้ดู ปึ๊บและตัวนี้มันให้มาสองตัวเลย นะครับผมอ้าวล่วงซะแล้ว นี่ นี่รายละเอียดเป็นสีทองเป็นดำแดงทองอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้ นี่ขอตั้งเท่ๆอ้าวน้องคนนี้โดนรถมอไซค์ชนตาย อ่ะ ตั้งก่อนตั้งก่อน นี่จะให้ดูนี้นี่ อันเนี้ยมันเป็น เอ่อ GUNPLA คุงเว้ยทุกคน นะจริงๆแล้วมันเขียนว่า เอ่ออีโคพานะแต่ แต่ มันมันเหมือนกับ เป็น เอ่อวัสดุอีกแบบหนึ่งนะมันเป็นอีโคพาก็จริงนะอ่ะเดี๋ยวขอวางกล้องก่อน มันเป็นอย่างนี้เว้ยทุกคน นะไอตัวเนี้ย มันจะเป็นเหมือนกับแบบว่าเป็นพัสดุเอ่ออีโคพาแต่แต่นะแต่นะเดี๋ยวขอปรับไฟก่อน แต่ชิ้นของมันเนี่ยมันสามารถที่จะมันเหมือนกับไอตัวอะไรนะ เอ่อไดโนเสาร์อ่ะของบันไดอ่ะคือมันจะแบบว่า มันรักโลกเป็นวัสดุรักโลกก็จริงแต่คือว่ามันเหมือนแบบ มันย่อยสลายได้ด้วยนะเป็นเหมือนโครงไดโนเสาร์แกะให้ดูเดี๋ยวว่างๆจะมาอันนี้ นะน้ำหนักมันหนักมากเลยนะครับทุกคนเห็นปะเนี่ยมันให้มาทั้งหมดเนี่ย สามแผงแล้วก็มีสติกเกอร์ที่ที่ตาหรือที่อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมสีมันก็จะประมาณเนี้ยแต่
ก่อนเขาก็
แต่มันหนัก
โดนพัง
น้ำหนักเนี่ยมันหนักมากเลยนะครับสีที่ให้มาเนี่ยเป็นสีเหลืองแบบนี้สีขาว สีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมและอีกแผงหนึ่งก็จะเป็นแผงแบบเหมือนกับแบบว่าเอาไปตั้งได้ให้ใส่ตัวที่มันตั้งได้นะครับมันก็จะประมาณนี้เนี่ย
โอ้ย
นี่
อัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ แล้วเบรกมันไม่อยู่แล้วมันไหลผมก็คิดว่าจะซ่อมได้
นี่ นี่
แกะออกมา
นี่ประมาณนี้ครับผม นะนี่ ราคาสามร้อยกว่าบาทแต่คือว่าดีอ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าใคร อ่า อยากที่จะ
ใช้ได้
ใช้งานเนี่ยหรือว่าซื้อนะฮะ เนี่ยมันหน้าตามันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเนี่ย เนี่ย เออเท่ดีนะครับผมมันดูเป็นหัวไอตัวหัวโตพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่า วันไหนเอามารีวิวก็เอามาให้ดูวันนี้ขอนั่งทำงานก่อนแล้วกันนะ อีกเยอะเลยนะเดี๋ยวค่อยเย็นๆค่อยมาว่ากันวันนี้ใครไปเที่ยวไหนบอกด้วยนะจ๊ะ
A few moments later.
มาวันนี้เจอน้องอะไรครับ
เจไดครับ
เจไดต
คืรับ
่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้น
<laughs> นี่นี่วันนี้มีของกันดั้มให้น้องที่เรายังไม่เคยให้ให้ไปบ้างแล้วนะครับผมวันนี้ก็เลยเอ่อมีพี่ที่เขาเคยให้ไว้เป็นนี่วันนี้ให้น้องเข้าไปเลยครับเจไดเป็นตัวนี้รู้จักไหมรู้จักชื่อ
เลดเฟมครับ
เลดเฟมนี่ตัวนี้เป็นสีพิเศษเลยนะเอาไปแบ่งกันเล่น
ครับ
เอาไปแบ่งปันกันนะครับผมแล้วก็นี่
ครับ ขอบคุณครับ
ได้เลยก็ขอบคุณพี่ที่ใจดีด้วยนะครับผมที่เอามาให้น้องพอมาพอดีเมื่อกี้ขอถ่ายรูปแล้วเดินมาอีกรอบหนึ่งเราก็เลยให้น้องเขานะเป็นเด็กดีนะครับของคุณพ่อคุณแม่
ครับ ครับ
โอเค
ครับ
รับปากนะไป
ครับ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับ
ขอบัคุณมากนะคะ
บสวัสดีครับ <laughs> สวัสดี
ขอบคุณมากนะคะคือแบบเขาดีใจจริงๆดีใจมาก
จ้า <laughs> อ่า
ตั้งใจมาที่นี่เลย
เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับ
พูดเลยไม่ต้องครับผม
ครับผม
มั่นใจเลย
<laughs> ดีใจ
<laughs> ดีใจไหนไหนแม่ถ่ายรูปกับพี่นะเอาเอาเอาตั้งตั้งตั้งลูก
ไป อ่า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 ถ่ายเลยอ่าอ่าโอเค
ดีใจอ่ะมา เดี๋ยวนะแป๊บนึงลูกแป๊บนึงดีใจมากค่ะตอน
อ่า
จะได้อ่าหนึ่งอ่ะไปทางนู้นก่อนก็ได้ทางนู้นก่อน
อ่าอ่าโอเคได้
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม ดีใจไหมลูกดีใจยกนิ้วให้หน่อย
<laughs>
ดีใจ
ไป
กอดกอดพี่ไหมกอดกอดพี่ไหมขอกอดหน่อยครับ
โอเคเป็นเด็กดี <laughs>
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
นี่แบ่งน้องด้วย
กอดก่อนพี่ก่อนนะกอดพี่เดน่าเอาก่อน
หนูประกอบแทบจะไม่รอดอยู่แล้วค่ะ
อะไรนะ
<laughs>
ประกอบได้ก็หาย
เออไม่หายพี่เขาดูแลอย่างดีค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณค่ะเป็นเอฟซีตลอดไปค่ะ
เป็นเด็กดีลูก
มุดมุดดูอยู่นะ
อ่ะเมื่อกี้ก็เผอิญว่าพอดีเฮียยุ่งยุ่งนิดนึงนะครับผมแล้วก็เจอน้องเขามาขอมากับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเขานะครับผมน้องเจไดแล้วก็ขอถ่ายรูปไปแต่ปรากฏว่าเฮียมีธุระแล้วน้องเขาเดินมาอีกรอบนึงอยากจะมาขอถ่ายรูปอีกก็ เออเรานึกได้นะมีพี่ๆที่เคยให้ GUNPLA ไว้นะ GUNPLA ให้น้องอ่ะก็คือว่า เราก็มีแจกไปบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาแจกอีกนะครับผมยังเก็บอยู่ไม่ได้ไปไหนเลยแต่คือว่ามีโอกาสก็เลยจะให้น้องเข้าไปนะครับผมก็ถือว่า ต้องขอบคุณพี่ๆที่เคยให้ บริจาคมาแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับผมเพราะจริงๆเคยร่วมบริจาคไปแล้วแต่คือว่ามันก็จะยังไม่หมดอ่ะมันยังมีอยู่อีกเพราะพอสมควรแล้วก็อยากที่จะแจกให้หมดเพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ก็ให้น้องเจไดไปคือไอ้การที่เรามาทำแบบนี้คือจะบอกว่ามันเป็นการแบบคือพี่ๆที่ใจดีคือแบ่งปันอยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็เอ่ออยากจะสร้าง อะไรให้มันมีการแบ่งปันแบบเนี้ย นะเจตนารมณ์แต่ก็ค่อยๆทำไปนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะแล้วจะแจกใครจะอะไรยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาอ่าเนี่ยถ่ายให้ดูนะมันไม่ได้ ผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นอะไรหรอกคือแบบคนที่ให้ครับอันนั้นน่ะคือเขาเขาเขาจิตจิตใจดีอยู่แล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้ผมขอทำงานก่อนนะครับผมวันนี้ยุ่งมากเลยไปเจอกัน
A few moments later.
ทุกคนเดี๋ยววันนี้ไม่มีอะไรมากพอดีว่าลูกค้าเยอะนิดหนึ่งนะครับผมก็เอาเป็นว่าค่อยว่ากันแล้วกันนะวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าลูกค้าเยอะเดี๋ยวเฮียต้องรีบทำงานนะครับผมพอดีว่ามันเป็นวันหยุดหลายๆวันแล้วก็ พรุ่งนี้น่าจะลงตัว เซต้ากันดั้มนะครับผม เวอร์กานะก็บอกแล้วว่าดีพอสมควรเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียรีบทำงานแล้วกันแล้วก็มีคลิปอาทิตย์หน้านี้มีคลิปเยอะนะครับผมคลิป รีวิวด้วยแล้วก็พาไปบ้านพี่นัทด้วยนะครับผมมีอาทิตย์หน้านี้หลายอย่างหลายอย่างหลายอย่างนะเอาเป็นว่าค่อยเจอกันวันนี้เป็นวันหยุดมาอัปเดตอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็ ใครประกอบตัวไหนไปเที่ยวไหนอะไรยังไงบอกกันด้วยนะครับผมมาคุยกันบ้างนะครับผม ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายค่อยว่ากันพรุ่งนี้ทำงานต่อสวัสดีครับ